สวัสดีค่ะเซมาโรอว์ดีนีอะลิสติ e, Story, ้งล <tinc S 1> like and ีวันเนาะตูรีตูนาท่องจีอาเอาอามีเน่แตมีเน่ชอบไปมอวมาปิโอเรตชอบไปเล็บเพชรเตะแต่ข้าวลาซาสซูนาท่องจีปีตีมาปาร์ต์จะเอาอย่างนี้ดีกูเซมากันไอศครมอะบ้าเม่ลูอยากกินอะไรไหมหนูอยากกินไอศครีมค่ะโอเคเดี๋ยวแม่ซื้อให้จ้าเรามาดูผลไม้กันดีกว่าหนูอยากกินแตงโมค่ะแม่ ได้เลยจ้าไข่ไก่ก็ลดราคาด้วยเราจะซื้อกี่ฟองดีคะซื้อสิบฟองก็พอจ้าหยิบกระเป๋าตังให้แม่หน่อยจ้านี่ค่ะแม่ขอบคุณมา่เลยคะแม่จ้าโอ้บารบี้อสยิยจีไลอ,อ่วเนาะเยนโซ่เอมีอาบาบออไลเหลือเสนอลูอยากกินอะไรไหม ทีมาลูกอยากกินอะไรไหมเด็กมีไรดะลูกสุราจารอดีมาแต่มีเมกลีสุเลยแต่มียีลูลือขลายเดาปงซยมยูีเนี่ยมาตาลีเพียงหลยตายีลลอขลเดปงเยมยูบ้านครูสโลต้องรอย่างไเนาะอยากกินอะไรไหมเด็กอยากกินสุราซาเนะอะไรตะคูคูไหมตดลาลาอยากกินอะไรไหมต่คูคูเนี้ยซาเช่นตลาอยากกินอะไรไหม หนูอยากกินไอศกรีมค่ะหนูอยากกินไอศกรีมค่ะแหละเนาะหนูโซรากตะมี้กาหลูบิอไลดาบาหนูโซเรอะตองตองนี้กายอกจาเลียบิอยินตากะมิงกะเลียบิอยินตะมี้กาโซเรอะเดบใบยาดิเออออดากะเลีดิมาตองนี้ชีเยดิอะตองตองกาอะตัจีไลเนาะตึมบิอจารอกูยากินซาเจนเนไอศกรีมค่ะไอศกรีมเยเกมงซาเจนเนหนูอยากกินไอศกรีมค่ะ โอเคเดี๋ยวแม่ซื้อให้จ้าโอเคเดี๋ยวแม่ซื้อให้จ้าโอเคลบเบียบบาทเลยโอเคลบเบียวบบาทโอเคตัวกียโอเครถถอดได้เดี๋ยวสุดากะขนาดนี้ตอนเหล่านี้แม่อะเมกะซื้อเวรดให้เบดจ้าก็รอแต่ก็เชิคเงินีนมุชีเนาะช่วยนั่นแหละนี่เนี่ยต้องเรื่องยะไรไอ้รอ เดี๋ยวข้างหน้าี้แม่อเมกาซื้อให้เว็บบี้แม่จ้าโซลากะว่าจะนอาอะไรสักวะโอเคเดี๋ยวแม่ซื้อให้จ้าโอเคข้างหน้าี้อเมเว็บบี้บ้านมเรามาดูผลไม้กันดีกว่าไอ้มะนักทัพยาวดาวิทเปลเลียเรามาดูผลไม้กันดีกว่าเราโซลากะดูดุริเราโซลากะดูดรุร,ดาาดดรอะโรต้ามีเนี่ยวนะเนาะอเมดูสอวนผสมอยู่มาลาเรดูจีเดมาดูลาจีเด ผลไม้สดากะอตีอยู่เบาะล่ะกันจำแมะอตุตุลงส่งเลยสို့ยินกันแน่ซုံးลงยาดิเออมาดูผลไม้กันสดออตีหนั่นကိုကြိတ်ကြမယ်ดีกว่าပိုကောင်းတယ်ดีကကောင်းတယ်กว่าကပို့ပြီးတော့မှာดีกว่าဆိုပိုကောင်းတယ်ဆိုတာကခြုံငုံပြီးတော့ဗာဒါပြန်တဲ့ခါမှာအီတီမီတွေဗာဒါပြန်တာတယ်အစင်ပြေအောင်လျော့ညှိတွေအောင်ဗာဒါပြန်ရတာမို့လို့အာလာတို့တွေအตีหนั่นอตุตุကြိတ်ပြီးပိုကောင်းမယ်လို့ဗာဒါပြန်တာတယ် แกแต่มีละไม่รู้อาทิตย์หน้าในจีเลยอ์เอาสว่วนไหนปงจำยพี่ตัวเลยเนาะอ่าเรามาดูผลไม้กันดีกว่าเรามาดูผลไม้กันดีกว่าหนูอยากกินแตงโมค่ะแม่อาเน,นาะอาทิตย์นน้นในยองตัวเลยคะมาตมิเนี่ะหนูอยากกินแตงโมค่ะแม่เด็กหนูตมิกายอยากกินซาเจเนแตงโมสุดราคาพี้ยดี ค่าเช่แม่เอ็มนนิหนูอยากกินแตงโมค่ะแม่แต่มียารอเพียดีซ่าใช่ไหมเม็ม่มลูกอยอรดาบ้ได้เลยจ้าอ๋อไ,ได้เลยจ้ายาดาบอได้ก็ยาชีเดเลยก็ว่าจะเอาอะไรสักกได้เลยยาดาบอจ้าก็แช่ว,วิลล่าเติ้ลเนสกันเลยพี่บาร์ดิได้เลยจ้ายาดาบอไข่ไก่ก็ลดราคาด้วยฮอบี ဒီမှာချက်ဥရောင်းတဲ့အတန်းကိုရောက်တော့အဲ့မှာအမေကပြောတယ်ไข่ไก่ก็ลดราคาด้วยเนี่ยไข่ไก่ဆိုတာကချက်ဥပြောတာก็แล้วပဲลดราคาซีショ่ดิสเคาท์ลดဆိုတာショ่တယ်ราคาဈေးနှုန်းลดราคาဈေးショ่တယ်ดิสเคาท์မနော်တို့အိတ်ကတော့တပါတယ်တခြားຢာနေလည်းဈေးショ่တယ်လို့ဒီချက်ဥကလည်းဈေးショ่တယ်ဆိုပြီးမှတပါတယ်ဖြစ်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေပြောချင်ရင်တို့အိတ်ထဲလို့ရတယ်ไข่ไก่ก็ลดราคาด้วย ไข่ไก่ก็ลดราคาด้วยเราจะซื้อกี่ฟองดีคะเราจะซื้อกี่ฟองดีคะเดตมีเนี่ยเราสุราสนักับเบลอยด์ไ,ได้ได้ไหมเตมีดูเฉดวาราบดีเนี่ยมาเนาะงานรู้สุลยได้ดีเบย์แม่ที่มาอเมเนี่ยเบลอได์ขามาเรากระอเมเนี่ยเตมีเนี่ยเ,ไไมมเยตม,เตมีดูสุเลยปสามยุจะซื้อแหวมิกี่ฟองบานาโลเน่ အူကိုတလုံးနှလုံးလို့ရေးတဲ့ခါမှာကျူရဲ့မျိုးပြန်နှံကနှုံဖောင်2ဖောင်လို့ပြောတယ်ကေဖောင်ဆိုတာကဘယ်နှလုံးလဲဒီနဲ့ဆိုရင်အကြဉာဉ်တောင်းတဲ့ပုံစံမျိုးကျစုပ်กี่ဖောင်ဒီဆိုတာဘယ်နှလုံးဝယ်ရင်ကောင်းမလဲခါဆိုတာကမိခွန်မိခွန်ရှင့်ကဂျာတော့အပေါ်လေးနည်းနည်းထိုးတက်တဲ့အတန်နဲ့ပြောပြရမယ်အဲရာကိုကျစုပ်กี่ဖောင်ဒီคะတမီးတို့ဘယ်နှလုံးဝယ်ရင်ကောင်းမလဲ ซื้อสิฟองก็พอจ้าอ๋อซื้อสิฟองก็พอจ้าเด็กอเ,เมียบิโอไรด์นะซื้อแหวนแมสสิบสอดต่เซสิบฟองสอดเซลโลก็เลเบลพอลงเล้าเดะจ,าจา้าจาอรอว่จาจะนเอาอะไรจักกะช่วยหน่อยพบิโอไรดะซื้อสิฟองก็พอจ้าเซลโล่แมสแหวนลงเล้าบาปีเดะนะคะพอเน,นี่ยสองหกตัวลงเล้าเดะส่วนใหญ่เด็กเบยว์วซื้อสิฟองก็พอจ้า หยิบกระเป๋า <zou> ต <idity styles> <n Luis> ัง <diction> ค <aries> ์ใ <dá> ห้แม่หน่อยจ้าไอ้มาอเมียภาษาเชนอมามูโลหยิบกระเป๋าตังค์ให้แม่หน่อยจ้าหยิบโซลาก้าไก่ลายจ้าพ่ซซิตูคู่ก้าไก่หยิบกระเป๋าตังค์โซลาก้าภาษาให้ปีบะแม่อเมกูหน่อยเดอะเลา์จ้าว่าจาอนลาสเกลุ่งหยิบกระเป๋าตังค์ให้แม่หน่อยจ้าอเมูกาภาษาอิลิเดอะเชลล์ยูวิวาหรือปลวาระวาหยิบกระเป๋าตังค์ให้แม่หน่อยจ้า ยิบมาภาษาเกาหลีอะไเนี่ยบีบะมเนาะสตล์อะองนี่ค่ะแม่อ๋อต่มีเียนี่ค่ะแม่เด็นี่ค่ะฮอดีมาวะแม่อมี้นี่ค่ะแม่ฮอดีมาวะเมมมี่บมาใสาเดี่ยวแลมป์ปีไรเด็ตโป๊สันยูบะขอบคุณมากนะคะแม่ต่มีเียอ่ะตซานนะอมียไวบีดาวโมลขอบคุณมากนะคะแม่เด็ดเจสุเตมาเด็ดนี้เด็ดขอบคุณกาเจสุแต่นะมากกับเมีจีนะคะนอเฉแม่เอมี ขอบคุณมากนะคะแม่เจสซู่ย้ายแต่ใหม่เนาะมิมิ r ซดาเดยเป๋วจ้าอเมีะจ้าเราเลี่ยนเยอเลยโอเคบ้ายาบ้าเร่เชนโซดีเดบ์เป๋กงจูรุยใหญ่เนาะจ้าเราดีตอปอย่างนี้สกเบียรลิตุตุล่ดีกาถ้าวีดีโอมาเตมเบสิจนาเลชินเน่ก็มาใ์ม่ยิ่งถ้าีบ่าเนาะน่าวิีดีโอมาเปลต็มสมันเนาะขอบคุณค่ะ